รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อดิศักดิ์ฉันว่าคุณควรตัดใจได้แล้วนะ เชื่อฉันเถอะ
คุณกำลังพูดถึงใครอดิทรงอดิศักดิ์อะไร ผมเนี่ยชายใหญ่ อุ้ย
อาจารย์เอาด้วยเหรอคะ
<laughs> ผมว่า <laughs> ผมว่าคุณผู้ชมคงงงแล้ว มาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Salam sejahtera bagi saudara-saudari sekalian ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายูเดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
ครับเมื่อครู่เนี่ยคุณส้ม
อืม
เราทำอะไรกันอยู่หรอ
คืออย่างนี้ค่ะอาจารย์ก็จำได้ว่าอาจารย์บอกว่าวันนี้เนี่ยจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับนักร้องศิลปินดาราใช่ไหมคะ
เออ
จริงๆแล้วก็คงแบบซ้อมไว้ก่อนเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพการแสดงไง
อืม ใช่ใช่แต่จริงๆก็หลอกคุณส้มไปงั้นแหละ <laughs> ไม่มีหรอกครับ <laughs> เออไม่ไม่นะ
อ้าว อาจารย์ใจร้ายจังเลยอะ ล้อเล่นล้อเล่นคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เวลาที่สมมุติว่าส้มทำตัวอย่างให้ดูใช่ไหมนอกจากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นบรรยากาศแล้วนะ
ล้อเล่น อืม ใช่ครับ
หัวข้อวันนี้ดีมากเหมาะกับทุกคนจริงๆอะ
ครับ ใช่เพราะว่าเป็นหัวข้อเกี่ยวข้องกับละครนะครับเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงนะคือบางทีชาวมลายูชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์อะไรเวลาเขาเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเขาก็ได้มาเห็นพวกการแสดงเห็นละครเห็นภาพยนตร์เห็นวงการบันเทิงของไทยเนี่ยเขาก็มีความเขาเรียกนะมีความชื่นชอบนะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ละครไทยเอ่ยภาพยนตร์ไทยเอ่ยเนี่ยไปโด่งดังในโลกมลายูเยอะนะไปดังในประเทศมาเลเซียไปดังในสิงคโปร์แม้แต่อินโดนีเซียอย่างเงี้ยดาราไทยเราไปดังที่นู่นหลายคน
อืม อืม ใช่ ค่ะ อืม อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับคำศัพท์ที่เราจะนำมาให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเราก็คือคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการแสดงนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับดารงดาราอะไรพวกนี้เนาะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเกร็ดความรู้นะคะไปช่วงนี้กันก่อนในช่วง
มลายูรู้ยัง
ตอนจตุรัสเมอร์เดกา จตุรัสเมอร์เดกาหนึ่งในแลนด์มาร์คของกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ระลึกถึงการประกาศอิสรภาพของมาเลเซียจุดเด่นของจัตุรัสนี้คือเสาธงชาติมาเลเซียที่สูงถึง เก้าสิบห้า เมตร ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในโลก บริเวณเสาธงที่สูงที่สุดในโลก คือจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวจะแวะมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึก รวมทั้งบริเวณสนามหญ้าด้านหน้าจัตุรัส ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญในการจัดพิธีสวนสนามบริเวณโดยรอบเป็นตึกโบราณที่มีสถาปัตยกรรมโดดเด่นเฉพาะตัว ทั้งแบบอาหรับและแบบตะวันตก
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาเรียนรู้กันนะคะในช่วงนี้เลยค่ะจริงๆต้องบอกว่าหัวข้อนี้ต้องชอบมากค่ะอาจารย์ดารานักแสดง
ครับ อืม เผื่อใครอยากเป็นดารงดาราเนาะ
ใช่อืมได้ไหมอ่ะโอ้ได้ไหมอ่ะ
<laughs> หน้าตาได้ อย่างผมก็ได้
อ่า
<laughs> อยากเป็นดาราขึ้นมาทันทีครับ
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมเปลี่ยนช่องหนีอาจารย์เข้าเรื่องเร็ว
อืมเปลี่ยนช่องนี้ อ่ะโอเค ดารานะหรือนักแสดงในภาษามลายูนะครับ ใช้คำว่า pelakon
เปอร์ลากร
อ่า pelakon
อืม
จริง ๆ ก็คือคำว่าละครอะ
ส้มกำลังจะบอกว่าคล้ายๆกับเล่นละครอย่างนี้ปะคะ
<laughs> เพราะว่าละครก็คือรากศัพท์จากภาษาบาลีสันสกฤตนั่นเองนะ
อือหือ
lakon นะครับ ฉะนั้น พี อี ในภาษามลายูจะหมายถึงคนนะหรือผู้ซึ่งนะฮะ
อืม
ฉะนั้น pelakon ก็คือผู้แสดงนั่นเองนะเพราะว่าเริ่มต้นของการแสดงเนี่ยมันก็คือพวกละครใช่ไหมละครเวทีอะไรพวกนี้นั่นคือจุดเริ่มต้นของมัน
อืม อ่า
ฉะนั้นมันเลยเป็นคำเรียกภาพรวมของนักแสดงนะครับหรือดาราเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
pelakon นะครับ
เปิดลากรยังไม่พอค่ะอาจารย์ลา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 
อือฮึ คุณส้มเป็นไรล่ะครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่เข้ามุกเลย
อืม อืม
นักร้องเขาก็ต้องบอกว่ามีเสียงขึ้นลง
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้คุณส้มร้องเพลง
อันนี้คือเขาเรียกว่าเสียงเอ็กโค
<laughs> โอเคครับ อ่าเอ็กโคนะฮะนักร้องก็คือ
โค เออ
penyanyi
เปิญญานี
อ่า penyanyi ใช่คำนี้แหละ
เปิญญานี
เออญา
อ่ะเอาใหม่
เปอร์
เปอร์
ญา
เยอืม
เออแต่แบบแบบคุณส้มได้นะญา
เปิ้ลอ๋อใช้คำว่ายาแทนได้
ก็คือเสียงยอผู้หญิงนั่นแหละเสียงยอผู้หญิงยอยอยักษ์ยอผู้หญิงแต่ว่าให้นาสิกนิดๆญา
ค่ะ ค่ะ เปิ้ลญา
ญี
นี
อ่า penyanyi แปลว่านักร้องครับ
ค่ะอ่ายังไม่พอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าวงการเนี่ยเขาก็จะมีอาชีพหลากหลายอย่างอย่างเช่นเลยมีนักดนตรีอ่ะไล่ก่อนนะมีนักดนตรีมีนักเต้นมีผู้กำกับ
ครับ อืมใช่ เออ อืม อืม อืม
นักดนตรีค่ะอาจารย์
อ่านะครับในวงการการแสดงนะบางทีเราบอกเราเป็นนักแสดงเนี่ยนักแสดงอะไรนักแสดงภาพยนตร์นักแสดงละครนักแสดงดนตรีใช่ไหมอ่ามันก็มีศัพท์แยกอ่าใช่ไหม
อืม ใช่ อืม ค่ะ ใช่เท่เท่ สาวกรี๊ดตึม
แม้แต่นักร้องที่เราพูดถึงเมื่อกี้ก็เป็นนักแสดงอยู่ในวงการการแสดงเนาะอ่าฉะนั้นเราพูดถึงนักร้องไปแล้ว
อืม
penyanyi เราพูดถึง pelakon ไปแล้วนักดนตรี
อืม
pemuzik
เปอร์มิวสิก
เออจริงๆง่ายคำนี้เพราะว่ามาจากภาษาอังกฤษคือ music นั่นแหละนะ music ที่แปลว่าดนตรีนะ
ใช่ อืม
pemuzik ก็คือนักดนตรีอันนี้ก็คือผู้เล่นดนตรีนั่นเองนะครับทีนี้ต่อไปนักเต้น
ค่ะ ค่ะ อาจารย์อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์อย่างนี้ได้ไหมอาจารย์ไม่ดูมุกหนูเลยหนูก็เล่นอยู่เนี่ย
จริงๆ นักเต้นเนี่ยพอพูดพอพูด พอดีผมหันมาคุยกับคุณผู้ชมหันมาอีกทีอ้าวคุณส้มเป็นนักเต้นซะแล้วนะ
นักเต้นยังไงคะอาจารย์
อ่าจริงๆนักเต้นเนี่ยถ้าเราพูดเราจะรู้สึกว่ามันมันมันเป็นอาชีพเอ่อหางเครื่องหรือเปล่าจริงๆมันรวมถึงแดนเซอร์ไงเออถ้าเป็นยุคนี้อาจจะเป็นแดนเซอร์เป็น cover
อืม ค่ะ อ๋อ แดนเซอร์อืมได้หมดเลย
นะเพลงป๊อปเพลงเกาหลีอะไรที่มันเต้นๆอยู่
คนที่แบบชอบเต้น
รวมหมดเลยอ่าใครที่ชอบเต้นนะครับจังหวะแบบไม่หยุดนิ่งนะอ่าอย่าเลยครับเดี๋ยวแผ่นแผ่นดินมันจะสะเทือน
อาจารย์ลองเต้นหน่อยได้ไหมคะ โอเค
โอเค อ่ะ นักเต้นก็คือ penari
นักเต้น Penari
อ่า penari อันนี้คลุมนะครับ penari เนี่ยจะเป็น เต้นแบบนาฏศิลป์ดั้งเดิมก็ได
อื มค่ะ
้ เต้นแบบหางเครื่องวงดนตรีลูกทุ่งก็ได้เต้นแบบแดนเซอร์ของวงสตริงก็ได้นะครับ
อ่าฮะ ค่ะ อ่า
แล้วก็ยุคนี้เราฮิตเรื่องของเกาหลีเนาะ <laughs> ก็จะเป็นน้องๆหลายคนก็ชอบมาเต้น
ใช่ใช่
cover กัน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น penari เหมือนกันครับ
ดีเลยค่ะทุกอย่างรวมกันที่ว่าเราต้องมีผู้กำกับ
ครับ
คอยกำกับค่ะอาจารย์
ใช่ในวงการการแสดงคนสำคัญที่สุดคือผู้กำกับ ฉะนั้นผู้กำกับก็คือ
อืม
pengarah filem
ขออีกทีค่ะอาจารย์
pengarah filem
Pengarah filem
อ่า pengarah filem นะครับ จริงๆเขาใช้คำว่า pengarah เนี่ยจริงๆ arah มันแปลว่าทิศทางนะ pengarah ก็คือผู้ชี้ทิศก็คือผู้กำกับแหละนะชี้อย่างนั้นชี้อย่างนี้แต่เขาใช้คำว่า
อืม อืม
filem เพื่อว่าให้เห็นภาพรวมว่าปกติถ้าเราพูดถึงการกำกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยมักจะพูดถึงในวงการภาพยนตร์ถูกไหม pengarah filem จึงมีความหมายว่าผู้กำกับ
อ๋อ
ซึ่งก็คือผู้กำกับในภาพยนตร์ในละคร หรือถ้าสมมติเราจะเจาะจงลงไปอาจจะเป็น pengarah pengarah lakon ก็ได้นะเราก็ให้ให้เพียงแต่ว่าคำที่เรายกตัวอย่างวันนี้ให้เห็นภาพรวมของวงการนี้ก่อน
อืม ค่ะ
pengarah filem ผู้กำกับภาพยนตร์หรือก็คือผู้กำกับครับ
อืมผู้กำกับ ค่ะค่ะพูดถึงภาพยนตร์อาจารย์ก็ต้องแบบเกี่ยวกับเรื่องหนังสมมติส้มแบบว่า
อืม
อยากได้คำกริยาที่เป็นการดูหนังแล้วก็การแสดงค่ะอาจารย์
เออใช่ใช่ อ่ะโอเค ดูหนังใช้คำว่า menonton filem
ดูหนัง Menonton
อ่า menonton
Menonton
อ่า filem
filem
อ่า filem ก็คือฟิล์มนะ
อ๋อ
menonton filem ก็คือการชมการดูนะดูหนังนั่นเอง
ดูหนัง ค่ะ แล้วการแสดงล่ะคะอาจารย์
การแสดงใช้คำว่า persembahan นะ persembahan นะครับ
Persembahan
persembahan ก็อาจจะเป็น persembahan muzik
อืม
persembahan filem persembahan lakon อันนี้ก็คือการแสดงทั้งสิ้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะยังไม่พอค่ะอาจารย์
เจ็บหูเหรอครับ
อาจารย์ทายสิคะอะไรคะ
<laughs> ปวดหัวอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ฟังเพลงโอ้อาจารย์อ่ะ
<laughs> ฟังเพลงโอ้กำลังใส่อารมณ์เลยนะอ๋อเพลงเพลงคงมันมากนะครับผมก็ดิ้นตามไปเลยเมื่อกี้นะโอเคคำว่าฟังเพลงนะครับใช้ใช้ภาษามลายูว่า
กำลังแบบ มันมากค่ะ
mendengar lagu
Mendengar lagu
อ่า mendengar lagu จริงๆ mendengar แปลว่าฟังนะฟัง
มันแปลว่าฟัง
lagu แปลว่าเพลงนะ mendengar lagu ก็ฟังเพลงครับ
อืม ค่ะ ค่ะมีเพื่อนเยอะค่ะอาจารย์เพื่อนชอบชวนไปดูภาพยนตร์เดี๋ยวก็มีละครเวทีเดี๋ยวก็มีเพลงอ่ะ
อืม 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 อ่า เราก็มาดูคำพวกนี้เนาะภาพยนตร์เราก็เจอแล้วแหละก็คือคำว่า
อืม
film
Film
อ่า film ก็คือฟิล์มนะภาษาอังกฤษฟิล์มภาษามลายูใช้
อืม
filem
เฟ Film
อ่า filem
Film
อ่า filem ก็คือฟิล์มก็คือภาพยนตร์นะอันนี้ก็คือในโรงหนังนั่นเองเนาะอ่าโรงหนังโรงภาพยนตร์ก็คือเราไปดูหนังเนี่ยเขาใช้คำว่า
อืม อ่า ค่ะ
filem ส่วนละครเวทีอ่าทำเหมือนที่คุณส้มทำเมื่อกี้แหละนะขึ้นไปยืนบนเวทีนะครับแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็มีบทพูด
อืม ค่ะ อืม
อันนี้เขาเรียกละครเวทีก็คือ
ค่ะ
pentas
Pentas
อ่า pentas เนี่ยละครเวที
ค่ะ
และสุดท้ายคำว่าเพลง เพลงก็คือ lagu
Lagu
lagu คือเพลงครับ
แปลว่าเพลงนะคะ
เพลงใช่
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะพูดจามลายูเราลองสื่อสารเป็นประโยคที่สามารถลองไปใช้ได้ในชีวิตดีกว่าว่าเขาจะพูดยังไงกันดีนะคะไปกันเลยค่ะพูดจามลายูมาฝึกประโยคกันนะคะคุณผู้ชมเนี่ยอาจารย์วันนี้ส้มเตรียมบทละครสวยๆค่ะมาให้อาจารย์ได้พูดเป็นภาษามลายูขอเริ่มเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับผม
ฉันอยากมา casting โฆษณาตัวนี้
อืมโอเค
ดูได้ไหมคะอาจารย์
ดูดีเลยครับ
ฉันอยากมา casting โฆษณาตัวนี้
อ่าดีมากเราต้องแสดงท่าทางให้เขาเห็นว่าเราทำได้นะอ่านะครับจะมา
ต้องแสดงท่าทาง ค่ะ
cast ทั้งทีแล้วเนาะโอเคอ่าความหมายในภาษามลายูใช้คำว่า
อืม
saya ingin datang untuk pemilihan pelakon dalam iklan ini โอเค
ค่ะ
ผมขอพูดอีกครั้งเนาะ
ค่ะเอาช้าๆหน่อยค่ะอาจารย์
โอเค saya ingin datang untuk pemilihan pelakon dalam iklan ini.
อืม
Saya ingin datang untuk pemilihan pelakon dalam iklan ini. คุณส้มพูดตามผมบ้าง
ค่ะ
Saya
Saya
ingin
ingin
datang
datang
untuk
untuk
pemilihan
pemilihan
pelakon
pelakon
dalam
dalam
iklan ik
ik
iklan ah, iklan ini.
iklan ini hmm.
Okey, saya ingin datang untuk memilih nah, untuk pemilihan pelakon
ค่ะ
dalam iklan ini.
อ่ะ
Saya ฉัน
ฉัน
ingin อยากจะหรือต้องการก็ได้นะฉันต้องการ
อืม
datang มา
อืม
ซึ่งประโยคนี้จริงๆเราพูดได้ว่า saya datang ก็ได้ฉันมาหรือ saya ingin ก็ได้นะครับตัดได้เติมได้นะครับ
อืม
untuk เพื่อสำหรับ
อืม
pemilihan pelakon อันนี้ก็คือ casting นั่นเองนะฮะ pemilihan แปลว่าเลือกนะครับ pelakon ก็คือนักแสดงละครใช่ไหมนักแสดงนั่นแหละฉะนั้น pemilihan pelakon ก็คือ casting นั่นเองซึ่งจริงๆเขาก็ใช้ทับศัพท์นะ
อืม
ถ้าเราจะใช้บอก saya ingin datang untuk casting
ค่ะ
ก็ได้นะเขาก็ใช้อย่างนี้นะโอเค dalam iklan ini dalam แปลว่าใน
ก็ได้ง่ายๆอืม
iklan แปลว่าโฆษณา
ค่ะ
ini แปลว่านี้อ่าในประโยคนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะยังไม่พอนะคะอาจารย์ส้มมีความสามารถเยอะมาก
อืม
ฉันร้องเพลงได้แล้วก็
อือฮึ
<laughs> แสดงได้ด้วยอะ
สมจริงมากครับคุณผู้ชมฉันร้องเพลงได้นะก็ฉันก็แสดงได้นะครับก็ใช้คำว่า
ค่ะ
saya boleh menyanyi dan berlakon
อืม
โอเค saya boleh menyanyi dan berlakon โอเคคุณส้มพูดตามผม
ค่ะ
saya
Saya
boleh
boleh
menyanyi Me
เมอร์ยานยีโหบางทีมันต้องขึ้นจมูกนะอาจารย์
nyanyi ใช่ใช่ต้องขึ้นจมูกคำนี้มันต้องนาสิกนิดๆอ่า
Menyanyi
menyanyi แปลว่าร้องเพลงนะ
อือหือ ค่ะ
Saya boleh menyanyi dan
Dan
berlakon
berlakon
อ่า saya boleh menyanyi dan berlakon. Saya ฉัน
ฉัน
boleh สามารถอ่าฉะนั้น
อ่า
saya boleh ก็ฉันสามารถ
ค่ะ
ทำอะไรได้ก็ตอบไปเลย menyanyi อันนี้เป็นคำกริยาแปลว่าร้องเพลง
Menyanyi
dan เป็นคำเชื่อมแปลว่าและ
อืม
berlakon ก็เล่นละครเมื่อกี้เราเจอ
อืม
pelakon แปลว่านักแสดงไงฉะนั้น ber เนี่ยเป็นคำกริยาก็คือเป็นการแสดงละครนั่นเองนะครับ berlakon ก็คือแสดง
ค่ะ อาจารย์คะ
ครับ
ส้มเนี่ยเป็นแฟนคลับผู้ชายคนนี้ค่ะอาจารย์
ใครครับผมเหรอครับ
อ่ะได้ ส้มเป็นแฟนคลับอาจารย์โรเซฟอ่ะอย่างเงี้ยอาจารย์
<laughs> อ๋อไม่หรอกครับ นะอย่ามาเป็นแฟนคลับผมเลย
มีมีเสียงเงียบไปแป๊บนึงแล้วก็พูดขึ้นมา
อืม ตอนนี้เพื่อนผมเต็มฮะผมไม่รับ friend
อุ๊ย
<laughs> ไม่รับแฟนคลับแซวเล่น
อุ๊ย
<laughs> โอเคเอ่อเป็นคนที่เป็นดาราดังๆนะมักจะมีแฟนคลับนะเออเราก็บอกได้ว่าเราเป็นแฟนคลับของดาราคนนี้ภาษามลายูใช้คำว่า
ค่ะ เยอะอาจารย์ อืม
Saya adalah kelab peminat pelakon ini
อืม
โอเคผมพูดอีกทีเนาะ
ค่ะ
Saya adalah kelab peminat pelakon ini
อืม
โอเค
ค่ะ
พูดตามผมเนาะ
ค่ะ
Saya
Saya
adalah
adalah
kelab
kelab
peminat
peminat
pelakon
pelakon
ini นะครับ
ini
Saya adalah kelab peminat pelakon ini.
อืม
Saya แปลว่าฉัน
อืม
adalah แปลว่าคือ
ค่ะ
ก็คือเป็นก็ได้ฉันเป็นฉันคือ
อือฮะ
คืออะไร kelab peminat นะ kelab ก็คลับนั่นแหละนะ kelab ก็คือคลับนะครับ
อือฮะ
peminat เนี่ย peminat แปลว่าชอบ
อืม
หรือเป็นแฟนถูกไหมการเป็นแฟนก็คือฉะนั้นคำนี้มันก็มาจากภาษาอังกฤษมันแปลเป็นภาษามลายูเป็น kelab peminat
อืม
ฉะนั้นคำนี้ถ้าเอาให้ง่ายกว่านะก็แฟนคลับได้เลยหรือ เอฟซีได้เลย
อ๋อ
Saya adalah fan club Saya adalah เอฟ
เอฟ ซี
ซี
อืม
pelakon ini คนนี้ครับ
อ๋อ เลิศเลยค่ะอาจารย์
เลิศเลย
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์เดี๋ยวหลังจากหมดรายการเดี๋ยวส้มจะมีนัดไปดูหนังกับเพื่อนก่อน
ครับ อ๋อนึกว่ามีนัดจะไป casting
โอ้ยอ่ะปิดรายการก่อนนะคะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วค่ะ
ครับ
กับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที ค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวไปดูหนังอาจารย์จะไปไหนนะคะขออีกที
ไป casting ครับ
ค่ะ ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ